สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้จะมาสอนลง dungeon ใหม่นะครับ เป็น dungeon ที่ชื่อว่า M นี่ สะพานปรโลกก็คือไฮไลท์ของ patch นี้นั่นเอง แต่ว่าจะยังไม่ใช่สอนลงแบบยากนะครับ เพราะว่าทางผมเองก็ยังไม่ได้ซ้อมเช่นกัน ทีมงานยังไม่พร้อมนะครับ ก็เอาเป็นว่าจะสอนลงมือใหม่ เพราะว่า dungeon นี้จะเป็น dungeon มือใหม่ที่สามารถบึ้มได้นะครับ ก็คือเละเทะได้ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยนะอ่ะก่อนอื่นเลย dungeon นี้โซโล่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีบอส mini boss สองตัว แล้วก็บอสใหญ่สองตัว ซึ่งมันจะต้องแยกกันตีนะครับ มันแยกกันตีเลยแหละอ่าแล้วหลักๆก็คือต้องตีให้ตายในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ คือไม่จำเป็นต้องพร้อมกันเป๊ะอะแต่แต่ถ้าเกิดว่ามันช้าเกินไปมันก็จะบึ้มนะครับ มันจะบึ้มตีได้เอ่อเมื่อคุณเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสะพานปรโลก เป็นสะพานงูนะครับไขว้สลับกันไปเลย ก็วิ่งไปนะครับ แบ่งทีม แบ่งทีมที่มี damage ใกล้เคียงกันนะครับ ตีไปอ่าแล้วก็วิ่งไปเลย สาม สาม แยกกันไป พอเจอบอสอ่ามือใหม่บอสง่ายนะครับ เลือดน้อยเลือดแค่ mini boss ตัวแรกเลือดแค่หกไม่ถึงร้อยล้านหกสิบเจ็ดสิบล้านประมาณนั้นนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้คงไม่มีปัญหาอะไร ไม่น่าจะเล่นได้นานนัก ก็คือตีตีปุ๊บมันก็ตายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า โอเคคุณ damage เบามากสุดๆนะอ่าได้เล่น mechanic นิดๆหน่อยๆก็ระวัง mechanic ที่มันเป็น ตัวหนึ่งจะปล่อยลูกแก้ว ลูกแก้วจะวิ่งตาม ตัวหนึ่งจะปล่อยบ่อดำๆนะครับ แล้วทั้งลูกแก้วทั้งบ่อดำๆเนี่ยมันจะเกิดเป็น stack นะครับ stack ให้เราเจ็บ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามือใหม่มันตายไหมไอ้ stack ตรงเนี้ยเอาเป็นว่าถ้านานๆไปเนี่ยบอสมันจะสลับตัว ตอนแรกเราตีตัวหนึ่งอยู่สักพักบอสจะสลับตัวมานะครับ แล้วตอนสลับตัวมาเนี่ย ตอนแรกเรามีลูกแก้วตามอยู่ใช่ไหมอีกตัวก็จะเป็นพื้นดำพอมันสลับตัวมาปุ๊บอีกตัวพื้นดำก็จะเอาพื้นดำมาปล่อยอีกด้านหนึ่งแล้วก็จะเอาลูกแก้วปล่อยอีกที่หนึ่งเราก็วิ่งหนีลูกแก้ว อย่าให้ลูกแก้วชนเรานะ วิ่งหนีลูกแก้ว แล้วเอาลูกแก้วไปไล่ชนอ่าอ่าบ่อดำๆนะครับ มันก็จะเอ่อเป็นการเล่น mechanic ให้มันสลายไป stack ก็จะหายไปนะครับ แต่ผมเชื่อว่าบอสหนึ่งเนี่ยตีตีพวกพวกจบอยู่แล้วล่ะ มันตาย ต่อไปบอสสองบอสสองจะเป็นบอสบอสระยะใกล้กับบอสระยะไกลนะครับ ให้ ให้บอสตัวผู้หญิงอ่ะเป็นบอสระยะไกลบอสตัวผู้ชายเป็นบอสระยะใกล้บอสตัวผู้หญิงมันจะเดินมันจะยืนอยู่เฉยๆตัวผู้ชายจะเดินไปเดินมานะครับ เวลาเล่นเนี่ย ให้กำหนดแท้งไกลก่อนคนหนึ่ง แล้วกำหนดแท้งใกล้คนหนึ่ง พอพอนัดกันเรียบร้อยปุ๊บแท้งไกลก็ ยิงบอสระยะไกลแท้งใกล้ตีบอสระยะใกล้แล้วคนทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคน รุมตีบอสระยะใกล้ให้หมดเลย ดังนั้นบอสระยะใกล้เนี่ยจะเลือดลงหวบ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  พอมันเลือดลงถึงจุดหนึ่งน่าจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะคว้าแท้งระยะใกล้เข้าไปในโลกวิญญาณ ดังนั้นสิ่งที่เกิดก็คือ แท้งจะอยู่กับบอสระยะใกล้ในโลกวิญญาณหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็ แท้งระยะไกลก็จะอยู่กับ บอสระยะไกลนอกโลกวิญญาณโลกแห่งความจริง อ่าทีนี้ก็เล่น mechanic ไปบอสก็จะทำ mechanic ไปนะครับผมไม่ได้อธิบายนะมันไม่ได้ มันไม่ได้ยากอะไรหรอกคืออันนี้แนะนำมือใหม่ ตีตีไป อย่านะครับอย่าให้บอสระยะไกลตายเพราะว่ามันต้องตายพร้อมๆกันระยะเวลาใกล้เคียงกัน นะครับไม่งั้นมันจะบึ้ม ดังนั้น ต้องมีการสื่อสารว่าใกล้ตายแล้วนะ อาอาจจะพิมพ์บอกก็ได้ถ้าเกิดคุณอยู่ เอฟ แปด นะครับแต่บอสระยะใกล้ที่อยู่ในโลกวิญญาณไม่ใกล้ตายแน่นอนเพราะว่า พอมันเข้าไปเนี่ยมันจะมีเกราะ เกราะป้องกันห้า stack มันจะทำให้เราตีเบามากแล้วไหนจะเป็นการดวลหนึ่งหนึ่งนะครับมันจะ พวกเราจะไม่ มันพวกเราต้องใช้อ่าตรงนี้ต้องใช้ mechanic นะครับ ให้อยู่ไปเรื่อยๆจนมันกำเนิดกระจกขึ้นมา มันจะเกิดกำหนด กระจกขึ้นมาหกอันนะครับมันจะอยู่ประมาณเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สาม สี่ ห้า หกเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีกระจกทึบแสงกระจกสีทึบๆกับกระจกสีสว่างสว่าง อ่ะ ตอนที่คุณแทงบอสระยะใกล้ที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะมีช็อตที่มันยิงเลเซอร์ออกมาเล็กๆนะมันจะเป็นเลเซอร์เล็กๆขอบเล็กๆเลยพยายามยืนให้ตรงกับกระจกสีทึบๆแล้วพอมันยิงปุ๊บ นะพอมันยิงปุ๊บ กระจกมันจะกลายเป็นสีสว่าง ทีนี้ก็มาประสานกับข้างนอกข้างนอกเนี่ยตอนนี้มีอยู่ห้าคนนะครับให้เป็นแท้งหนึ่งคนแล้วก็เป็นม้าไกลสองคนอ่า พออ่ากระจกเปลี่ยนสีเนี่ยมันจะประจวบเหมาะเดียวกันกับ mechanic ข้างนอกนะครับ บอสจะจับม้าไกล คนที่หนึ่งนะ จะมี buff อยู่บนหัวสิบวิ พอมี buff บนหัวสิบวิปุ๊บจะสามารถทะลุผ่านกระจกที่คุณ เอาแสงเลเซอร์ beam ยิงเข้าไปได้แล้วคนที่อยู่โลกความจริงจะเข้ามาโลกข้างในเข้ามาทำไม พอมันมี buff สิบวินาทีใช่ไหมพอ buff สิบวินาทีปุ๊บคุณวิ่งเข้ามา buff จะ count down สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้าแล้วคุณจะติด Soul Burst Soul Burst เนี่ยมันจะมีวงสามวง นอกกลางในนะครับ ให้คุณวิ่งเอาวง Soul Burst เนี่ยมาระเบิดใส่บอส บอสที่อยู่ในโลกวิญญาณ ถ้า ถ้าโดนวงนอกสุดจะลดลดเกราะได้หนึ่ง stack โดนวงในไอ้วงกลางได้สองโดนวงในได้สาม นะครับดังนั้น คนที่อยู่ข้างในอ่ะต้องล่อให้บอสยิงลำเลเซอร์ใส่กระจก สองจุดนะครับกระจกดำๆอ่ะสีชมพูดำๆสองจุดเพื่อให้คนที่อยู่ข้างนอกอ่ะ วิ่งเอา Soul Burst มาล้างเกราะข้างในนะครับ จากนั้นพอเกราะมันลดลงหรือหายก็ลุมตี มันจะตีเข้า ก็จะมีสามสุดท้ายก็จะมีสามคนข้างนอกสามคนข้างในก็ลุมตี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 นะครับ ส่วนใหญ่ บอสข้างนอกอ่ะเลือดจะหมดเร็วบอสข้างในเลือดจะหมดช้าหน่อยนะต้องรอนะครับ ดังนั้นบอสข้างนอกก็ตีจนเหลือพอสมควรอ่ะล้านสองล้านอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็เลิกตีรอรอมันอยาก regen ก็ให้มัน regen แล้วพอบอสข้างในตีตายปุ๊บก็ข้างนอกก็ตีให้ตายตามนะครับก็เอาไปว่าจบ max จบจบดันได้ dungeon มือใหม่ไม่ยากครับ เดี๋ยวผมมีคลิป สั้นๆให้ดูนะครับก็ เล่นแบบยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับยังถูๆไถๆเพิ่งลงครั้งแรกก็ save เลยแล้วกัน เพราะว่า อยากจะ รีบเอามาให้ชมนะครับ อ่ะถ้างั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อันนี้คือแบบยาก แต่แบบง่ายพี่คิดว่า ตีเลย
<chuckles>
พี่คิดว่าคงไม่มีอะไร
ไหล อ๋อเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยลูกแก้วอย่าให้ชนวิ่งหนีไปเรื่อยวิ่งหนีไปเรื่อยอย่าให้ชนอย่าให้ชน
อ้อ
อ่า
อ๋อ
ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมีบ่อดำไหมเมื่อกี้ มีปะ จังหวะบึ้มมีหลายแบบแต่ไม่รู้ว่ามือใหม่จะบึ้มแบบไหนบ้างอ่าเริ่มนะสามสองหนึ่ง
โอ้โห
หกสิบหกสิบเข้าละ มันน่าจะดึงพี่เข้าโลกโอเคพี่ไปพี่ไปอยู่โลกมันละ
วงที่ห้ามโดน
โดนได้วงถ้าอันนี้ถ้านี้โดนได้แต่ถ้าวง เอ โอ อี ใหญ่ๆต้องหันหลัง
รู้สึกมันจะยิงเลเซอร์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะล่อมันยิงเลเซอร์แล้ว โอเคดำแล้วข้างนอกเป็นไงบ้างดูดูว่าเข้าได้ไหม
대상이 너무 멀 리 있습니다.
ไม่ได้พี่เข้าไม่ได้ประเด็น
เอ หรือมันจะเป็นอีเฟสหนึ่งวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่พี่จะเปลี่ยนกระจกไปเรื่อย
เหลือนับถอยหลังเอาเข้าได้แล้วมันต้องขึ้นนับถอยหลังก่อนเพิ่งได้
ๆอ่า
mark
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวพี่จะยิงอันนี้
อันนี้ต้องเอา mark ไปโดนบอสป่ะเนี่ย
ใช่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 ล้าง stack บอสในในโซเบิร์ตโซเบิร์ตใกล้สุดล้างได้สามโซเบิร์ตกลางล้างได้สองโซเบิร์ตไกลล้างได้ล้าง
งั้นพี่ปืนต้องหลบด้วยใช่ไหมโอเค
ไกลล้างได้หนึ่ง ใช่ใช่พี่ไม่แน่ใจตรงนี้แต่ทำไมตรงนี้มันเข้าไม่ได้วะ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมผมเอาแค่หนึ่งแค่หนึ่งไปล้างเมื่อกี้
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งให้ตัวผู้หญิงตายนะ
ยังเหลือต้องครึ่งยหลอด
โอ้ยต้องทางนี้ทางนี้ติดเกาะ
ตัวผู้หญิงก็ตายแล้ว
ทางนี้ติดเกาะทางนี้ติดเกาะอย่าให้ตายนะถ้าตายถ้าตายคือบึ้ม สิบวินาทีคือบึ้มเลย ทำไมกระจกนี้มันไม่ดำวะไอสัตว์เดี๋ยวกูยิงไม่โดนหรือไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอ่ะตรงนี้ดิ
แต่ตอนนี้เข้ามาครบสองแล้วนี่พี่
조 건이 맞 지 않 아 사용할 수 없 습니다.
เอาเหรอเข้าซอโอเค อ่า ถ้างั้นก็คงไม่มีอะไรมั้งไอสัตว์เดี๋ยว
อ่ามันข้ามเฟสมาเลยเนี่ยมาข้ามเฟสไม่บังเส้น
อ่าอ่า อ่าหน้าหน้าที่ใครนะเดี๋ยวตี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  ติดแข็งว่ะ ชิบหายเข้าเข้าต่อละ
อย่าเพิ่งตาย
อุ้ยมันจะ
อย่าให้
หยุด
ตาย
อย่าตาย
ตายอย่า
หยุดต่อข้างนอก
นะอย่าตายนะ
ให้ตายอย่าให้ตาย
ข้างข้างข้างในติดเกาะเหลืออยู่หกสิบเก้าล้านข้างในมีเกาะตีไม่เข้า
เดี๋ยวผมล้างเหลือกี่มัน restack ด้วยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ติดเกาะห้าอยู่
กระจกที่มีแสงใช่ไหมมิก
ใช่ครับแต่ว่ามันต้องมีนับ
อ้าวมาเปิด
mark นับถอยหลังขึ้นมาก่อนนะ
สั่ง mark แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกระจกเปลี่ยนสีละ
ซ้ายขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีว่ะ
mark มันยังไม่ขึ้นต้องรอก่อน
ซ้าย
มันจะมีนับถอยหลังที่สิบสิบเก้าแปดเจ็ดขึ้นหัวพี่อ้อเนี่ยตอนเนี้ยได้ละ
ขวา อ้าวสั่ง mark แล้ว บล็อก
พี่ปืนระวัง
โอ้โหแม่
หันหลัง
เนี่ยต้องมีอีกคนนึงต้องมีโซเบิร์ตอีกคนนึงนะมาทลายเกาะ
เหลือสอง stack
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เหลือสอง stack นะ stack stack เกินได้นะตามตามที่อ่านมา stack เกินได้ก็คือจะเอาเอาวงในมาล้างมันสองทีก็ได้ นี่นี่เข้ามาหมดยัง
สั่งไปครบแล้วพี่ ข้างนอกมีสาม
เอ
ตายข้างข้างในตายข้างในตายฆ่าเลย
ข้างในตายแล้ว
ฆ่าฆ่าฆ่ายิงยิงยิง
ฆ่าเลยฆ่าเลยเหลือหนึ่งละเหลือหนึ่งละ